คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครอบครัวของน้องดอม ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่าอะคาเดมี่ร่วมประกอบพิธีฌาปนกิจคู่ขนานไปกับที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับ ครอบครัวเองบอกว่าเดี๋ยวจะรอรับอัฐิของน้องดอม ที่จะนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาอีกครั้งที่ประเทศไทยครับ พ่อแม่และครอบครัวของน้องดอม หรือว่านายดวงเพชรพรมเทพ สมาชิกทีมหมูป่าอะคาเดมี่ร่วมจุดธูปเทียนทำพิธีศพคู่ขนานกับการประกอบพิธีเผาร่างของน้องดอมที่ประเทศอังกฤษครับ โดยที่อังกฤษมีเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศอังกฤษเป็นประธานในพิธี และมีโค้ชซิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจากมูลนิธิซิโก้ร่วมในพิธีด้วย แม่และครอบครัวของน้องดอมฝากขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการนำน้องดอมกลับบ้าน คาดว่าอัฐิของดอมจะกลับมาได้เร็วสุด 7 มีนาคมนี้ครับ
ฝากถึงคนที่ รู้จักน้องดอมค่ะ แล้วก็คนที่รักน้องดอม แม่กับครอบครัวก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลย ค่ะ
ฝากถึงที่จะมาทำบุญร่วมงาน
คนที่จะมาทำบุญร่วมงานก็ รอดูนะคะว่าน้องจะมาถึงเมื่อไหร่แล้วก็มาร่วมส่งใจให้น้อง ไปเป็นเทวดาค่ะ
ด้านโค้ชนบหรือว่านายนพรัตน์กันทะวงศ์อดีตหัวหน้าผู้สอนกีฬาฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่บอกว่า ดอมคือความภาคภูมิใจของครูและเพื่อนๆทุกคน เป็นเด็กน่ารัก ขยัน อดทน และจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป
ครับเป็นแบบอย่างของน้องๆเจนหลังที่ กำลัง มาฝึกซ้อมอยู่ครับ น้องดอมนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยที่ผม เริ่มก่อตั้งทำทีมฟุตบอลขึ้นมา ทีมเล็กๆก็จะมีน้องดอมแล้วก็กลุ่มเพื่อนน้องดอมอีกประมาณ10กว่าคนนะครับ
ถือว่าเป็นความภูมิใจของลูกศิษย์คนนี้
ครับถือว่าเป็นความภูมิใจมากครับ
โดยเมื่อนำอัฐิของน้องดอมกลับมาถึงไทยแล้วนะครับ ก็จะนำมาที่บ้าน ก่อนจะทำพิธีทางศาสนาที่วัดพระธาตุดอยเวาเป็นเวลา 3 วัน 2 คืน หลังจากนั้นจะนำอัฐิไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ส่วนความคืบหน้าสาเหตุการเสียชีวิตทางครอบครัวขอยังไม่เปิดเผยครับ โดยขอให้ผลพิสูจน์ทางการแพทย์ออกมาอย่างเป็นทางการ และพิธีศพเสร็จสิ้นจึงจะเปิดเผยภายหลังครับ